สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นั่นก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 นั่นเองค่ะ เรามาเช็คเรามาวางแผนดวงชะตากันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะคือตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีตุลในระยะครึ่งเดือนหลังนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำงานร่วมกับผู้คนหมู่มากก็อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังไว้นะคะอาจจะมีความขัดแย้งอาจจะมีความคิดความเห็นที่ไม่ลงตัวไม่ลงรอยหรือมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะเจอกับคนที่พูดจาไม่รู้ความไม่รู้จักกาลเทศะแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะชาวตุลท่านใดที่อยากจะริเริ่มทำสิ่งใหม่อยากจะลุยหรือว่าอยากจะ หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในระยะนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะคะลุยสิ่งใหม่ได้นะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้นะคะมีอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่อยากลุยอยากทำอยากค้นหาตัวเองอยากเพิ่มทักษะให้กับตัวเองอยากเพิ่ม skill อยากเพิ่มความรู้เริ่มได้เลยบางคนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการเงินบางคนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการทำอาหารนะคะ ลุยได้เลยนะคะเหมาะมากที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองค่ะชาวตุลมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ได้โปรเจกต์ใหญ่นะหรือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะยุ่งหรือว่าจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของการงานแต่คุณจะจัดการปัญหาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมี connection ใหม่ๆด้วยนะคะในระยะนี้จะเจอ กัลยาณมิตรที่ดีค่ะจะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือรวมไปถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมผลักดันค่ะถ้าเกิดว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมานะคะชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้เหมาะที่จะทำอะไรที่มันต้องซิกแซกพลิกแพลงนิดหนึ่งค่ะหรือมีกลยุทธ์ในการทำงานค่ะเทคนิคไอเดียมันจะต้องไม่เป็นในรูปแบบเดิมมันจะต้องแปลกแหวกแนวมากกว่าเดิมมันจะต้องใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ลงไปในงานหรือมีเกณฑ์ที่จะซิกแซกหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจะส่งผลดีต่องานให้กับคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มีศัตรูใครที่มีคู่แข่งใครที่มี คนที่คอยใส่ร้ายป้ายสีหรือคนที่คอยทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจในระยะนี้จะดีขึ้นนะเพราะว่าศัตรูจะแพ้ภัยนะคะเขาอาจจะไม่สนใจคุณแล้วขี้เกียจมายุ่งกับคุณแล้วหรืออีกประการหนึ่งเขาอาจจะแพ้ภัยไปเลยมารบกวนคุณหลายครั้งก็ทำอะไรคุณไม่ได้เขาก็เลยไม่ยุ่งและประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่มันอาจจะมีมาสะกิดสะกิดมาคันคันจิตจิตใจใจของคุณบ้างก็ปล่อยผ่านไปให้รู้จักปล่อยวางหรือเมินเฉยไปบ้างก็ได้นะคะถ้าเกิดว่ามีใครมาพูดอะไรที่ไม่ดีเนาะเพราะว่าในระยะนี้เนี่ยดาวพระพุธก็โคจรเข้าเรือนอริด้วยอาจจะมีคนพูดทิ่มแทงจิตใจหรือว่าเสียดสีหรือว่าประชดประชันคุณหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมี ศัตรูจากการพูดจาของตัวคุณเองบางทีคุณพูดจาแรงพูดจาตรงจนเกินไปหรือบางทีพูดแล้วมันแบบรู้สึกว่าคนฟังเขาจุกไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบด้วยนะคะชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังขี้หลงขี้ลืมนะในระยะนี้ตั้งสติหน่อยค่ะเวลาเราไปห้างไปสวนสาธารณะบางทีลืมกุญแจรถลืมกระเป๋าสตางค์นะคะแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังการคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่พอใจหรือว่าอาจจะขัดแย้งกับคุณได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดเพียงแต่การดูดวงเนี่ยแนวโน้มมันมีถ้าคุณรู้จักระมัดระวังถ้าคุณรู้จักป้องกันไว้ก่อนเรื่องราวความขัดแย้งมันจะไม่เกิดนี่คือข้อดีของการดูดวงชะตานั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีตุลคะเรามาพิจารณาที่เรื่องของการเงินการทองกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะโดดเด่นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะเพราะในช่วงก่อนหน้านี้ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณโคจรวิปริตอยู่ในเรือนมรณะค่ะส่งผลเสียเลยนะคะประการที่1ดาวพระอังคารโคจรวิปริตเงินได้มาแบบยิบยิบย่อยย่อยได้แล้วก็จ่ายออกไปแล้วโคจรอยู่ในเรือนมรณะด้วยมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินก้อนโตไปกับการชำระหนี้มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนโตไปกับการทำอะไรบางอย่างมันมีเกณฑ์เสียเงินก้อนนั่นเองนะคะแต่พอมาในระยะนี้ค่ะนะนับตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมปี 2566 ดาวพระอังคารได้โคจรมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา มีเกณฑ์ที่คุณจะโดดเด่นมากขึ้นในเรื่องของการเงินงานการทอง มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษค่ะ ได้เงินมาก มีโอกาสได้เงินก้อนนะ แต่การได้เงินของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่จะต้องเสียเหงื่อค่ะ จะต้องออกแรงค่ะไม่ใช่ว่าได้เงินมาแบบง่ายๆนะ คุณต้องลุย คุณต้องสู้ คุณต้องทำอะไรตอบแทนเพื่อที่จะได้เงินมานะคะ ไม่ใช่ว่าสบายๆเลยนะสำหรับชาวตุลนะคะ ยังมีความเหนื่อยในเรื่องของการหาเงิน แต่มันเป็นการเหนื่อยแล้วได้เงินนั่นเองค่ะ อีกประการที่ต้องพูดกันนั่นก็คือชาวลัคนาราศีตุลอาจจะต้องระมัดระวังเงินที่เข้ามาล่าช้า อย่างเช่นคุณรับปากกับใครหรือใครรับปากกับคุณว่าเขาจะโอนเงินให้วันนั้นวันนี้สุดท้ายเขาไม่ได้โอนมาค่ะ สุดท้ายก็ไม่เป็นไปตามที่เขาพูดค่ะ อันนี้ก็ต้องวางแผนสำรองไว้ด้วย ต้องมีแผน B ไว้ด้วยนะคะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็อาจจะเป็นคนที่เลื่อนเขาเอง หรือผิดนัดผิดคำพูดจากเขาเองนะคะ เราต้องพยายามรักษาเครดิตของเราให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่มีเกณฑ์ติดขัดหรือว่าขัดสนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในระยะนี้จะหาทางออกทางแก้ได้ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ก็อยากจะให้คุณรัดเข็มขัดไว้ด้วย เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ในบ้านนะคะ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำค่าไฟที่มันสูงขึ้น มีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สินนะคะ คนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะยังมีความตึงๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สามารถจัดการได้นะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณสต็อกของเยอะหน่อยเงินก็เลยไปจมอยู่ที่ของเหล่านั้นเยอะหน่อยทำให้เงินหมุนมันค่อนข้างที่จะฝืดเคืองแบบนี้ก็เป็นไปได้นะต่อมาค่ะเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลระมัดระวังอุบัติเหตุค่ะ ถ้าไม่ใช่กับคุณก็อาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวนะ อาจจะมีเกณฑ์เดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้หรือว่าคนในบ้านนะคะตกจากที่สูง หรือถูกของแหลมของมีคมทิ่มตำอย่างนี้ก็ได้ค่ะเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ใครที่ยังโสดในระยะนี้เนื้อหอมมากนะคะ มีเสน่ห์มากนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเปิดใจได้เลยค่ะ ดีไม่ดีอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนที่เข้ามาจีบมาชอบคุณ หรือถ้าคุณเป็นฝ่ายไปจีบไปชอบเขา ก็มีโอกาสสูงที่จะจีบติดด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แฟนหวงค่ะ แฟนติดค่ะนะถ้าไม่ใช่แฟนติดคุณก็คุณติดแฟนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีเกณฑ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี support กันดีค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาคุณก็ไม่หัวเดียวกระเทียมลีบค่ะ แฟนเข้ามาช่วย ถ้าแฟนมีปัญหาตัวคุณก็ไม่เฉยค่ะ เข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลเช่นกันนั่นเองนะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ